ฮัลโหลสมชายบิวตี้บล็อกเกอร์สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ป้อมจะมาเฮ็ดกุ้งแช่น้ำปลาร้านะคะ กุ้งดองน้ำปลาร้าค่ะพี่น้อง ก่อนอื่นก็เลือกน้ำปลาร้าที่อ่าไม่เค็มนะคะ แล้วก็ไม่มีกลิ่นฉุนหรือคาวมากนะคะ ป้อมเลือกยี่ห้อนี้นะคะ อันนี้ไม่ได้ค่าโปรโมทนะคะ แล้วเราก็เอาน้ำปลาร้าผสมน้ำนิดหน่อยนะคะ เทน้ำปลาร้าออกมาผสมน้ำนิดหน่อยแล้วแต่ว่าเราจะใช้กุ้งเยอะมากน้อยแค่ไหนเอาให้ท่วมกุ้งนะคะ เราก็เทน้ำปลาร้าลงไปค่อนข้างที่จะให้เข้มข้นนิดนึงนะคะ เพื่อเขาจะได้ซึมเข้าไปในตัวกุ้งนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บกับน้ำปลาร้าเอาไปตั้งไฟเลยค่ะพี่น้อง ตั้งไฟแล้วก็เคี่ยวนะคะ เคี่ยวให้ละลายเข้ากันได้ดีนะคะ ก็เคี่ยวไม่นานนะคะ เพราะว่าเอาแต่พอเดือดนะคะ แล้วก็ทิ้งเอาไว้ให้น้ำปลาร้าเย็นนะคะ อันนี้ทำแค่นี้เลยนะคะ คือแบบเฮ็ดแบบนี้แซ่บเลยค่ะพี่น้องนะคะ แล้วก็เอาน้ำปลาร้ามาพักเอาไว้ให้เย็นนะคะ แล้วเราก็ไปทำกุ้งกันค่ะพี่น้อง ทำกุ้งก็ไม่ยากนะคะ ล้างนะคะ ล้างน้ำหลายๆน้ำหน่อยนะคะ แกะล้างให้สะอาด แล้วก็เอา เอาอ่าเขาเรียกอะไร ขี้กุ้งอ่ะพี่น้องนะคะ กุ้งมันค่อนข้างจะตัวเล็กนะคะ ก็ใช้ส้อมดึง ดึง อ่า สันหลังนะคะ ออกแบบนี้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ แล้วเราก็ล้างให้สะอาดดึงออกเสร็จ เราก็จะเอากุ้งที่เราล้างสะอาดแล้วเนี่ยไปแช่ในเบกกิ้งโซดานะคะ อ่า อันนี้ป้อมจะแช่ไว้ทำแบบนี้จะไม่มีปวดท้องเลยนะคะพี่น้อง แช่ไว้สักสิบนาทีนะคะ กุ้งก็จะแข็งตัวแล้วก็เด้งๆนิดนึงนะคะ แล้วเราก็มาหั่นพริก อ่า แล้วก็กระเทียมกันค่ะพี่น้องเนาะ พอเราได้กุ้งได้พริกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็สิบนาทีผ่านไปเรามาล้างกุ้งเนาะ ล้างด้วยน้ำเปล่าอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่แช่เบกกิ้งโซดานะคะ เสร็จแล้วเราก็ทิ้งให้สะเด็ดน้ำสักครู่หนึ่งเนาะ แล้วเราก็เอาน้ำปลาร้าที่เย็นแล้วนะคะ หรือจะไม่ไม่ไม่ต้องรอไม่ต้องเย็นสนิทก็ได้นะคะ เอาแบบอุ่นนิดนึงอะค่ะ ก็ได้ แล้วก็ราดลงไปเลยค่ะพี่น้อง เอาให้ท่วมๆเนาะ ประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้ก็มีน้ำปลาร้ากับน้ำตาลปี๊บ ถ้าผู้ใดมักผงนัวก็ใส่ลงไปอีกค่ะ แต่ว่าเราจะเอาไปกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด ซึ่งมันก็จะแซ่บอยู่แล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ โรยด้วย กระเทียมพริกนะคะ แล้วเราก็เอาไปใส่ซุปเปอร์แวร์ ใส่ตู้เย็นสักประมาณ อ่า สองสามชั่วโมงนะคะ จริงๆชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงก็กินได้แล้ว หรือจะไว้ข้ามคืนก็ได้ค่ะพี่น้อง น้ำลายแตกน้ำปอมวะค่ะพี่น้อง แล้วก็กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดห่อด้วยผักนะคะ แล้วก็กระเทียมโทน โอ้ยแซ่บอย่าบอกใครเด้อค่ะพี่น้องนะคะ ก็ ใครชอบกินนะคะ กุ้งแช่น้ำปลาหรือกุ้งดองซีอิ๊วลองเอาไปดองน้ำปลาร้าดูนะคะ พี่น้องคือจะหอมอร่อยมากๆค่ะ ไม่มีกลิ่นคาวเลยนะคะ ก็ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะ พี่น้องห่อไปคนละคำเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ